ครับสวัสดีครับพบกับลุงพาหลงอีกแล้วนะครับนะ
การเลยการได้มันมี ลุยนี่จะปกติการไปถึงมันนะมันมีคนจองมาแล้วเนี่ยมันนะ
เช้านี้วันทำงานนะครับนะ
มันมีคน
นี่
เลยเลย
ได้จับขนมนี่ขนมโบราณชนิดหนึ่งนะครับนะเดี๋ยวส่องให้ดูนะให้ดูใกล้ๆเลย
เดี๋ยวก็ได้ไม่ได้ยังเลยไหม
เนี่ย อย่างที่คิดใช่ไหมครับเหมือนกับลูกไอ้นั่นน่ะ ลูกที่เขาปั้น
แต่ยังไม่นะ
ดินเหนียวไงดินเหนียวไว้ปั้นจริงสมัยก่อนนี่หนังกระติกใช่ไหมครับเนี่ยคล้ายๆกันเลยนะครับนะ
เดี๋ยวได้มันเลย
แต่นี่คือขนมนะครับนะขนมโบราณชนิดหนึ่งนะครับแต่ผมไม่รู้จัก ชื่อ ภาษาไทยนะครับแต่เป็นขนมโบราณแน่นอนนะครับในนี้เดี๋ยวผมจะแกะให้ดูนะครับนะ ผมรู้จักแค่ชื่อภาษา ถิ่นสามจังหวัดนะครับนะ แต่ไม่รู้ว่า ฝั่งภาคอื่นๆจะเรียกเหมือนกันหรือเปล่านะครับนะมาดูกัน ที่จริงอ่ะมันเขาจะทำเป็นลูกใหญ่กันนะนะครับแต่ตอนนี้เขาทำเป็นลูกเล็กๆเหมือนลูกกลอนนะครับนะนี่ ข้างนอกสีขาวๆนี่ก็คือ
เอาเรื่องว่ายังเลยไหม
ข้าวสารนะครับข้าวสารข้าวคั่วนะครับแล้วเขาปั่นปั่นให้มัน เป็นผงนะครับนะเขาคั่วเป็นผงหรือเป็นผงแป้งเลยนะครับนะมาคลุกคลุกคลุกกันนี่ครับนะแต่ข้างในไส้นะครับนะเนื้อของเขานะครับจะเป็น มะพร้าวนะครับมะพร้าวกวนนะนะครับนะเป็นมะพร้าวหวานๆนะครับเป็นอย่างนี้เลยนะครับนะ
ไม่ต้องไปเล่พวกครั้งกันเลยเนี่ย
นี่นี่ นี่เดี๋ยวที่ไม่โฟกัสนะครับ นี่คือมะพร้าวนะครับนะ คือ รสชาติกลิ่นคล้ายๆกับข้าวคั่วนี่ข้าวคั่วก็คล้ายๆกับอ่า เป็นข้าวเหนียวนะครับนะไม่ใช่ข้าวเจ้านะครับข้าวเหนียวข้าวเหนียวคั่วนะครับ เนี่ย รสชาติก็จะเป็นหวานๆนะครับนะ มาลองกันเลย อืม เป็นไส้มะพร้าวเป็นมะพร้าวเนื้อเป็นมะพร้าวนะครับ ก็จะเป็นนุ่มๆแบบนี้นะ อืม อ๋อลูกหนึ่งนะ ว่า สิบบาทก็ขาย ลูกละหนึ่งบาทนะครับลูกละหนึ่งบาท นี่คือลูกละหนึ่งบาทนะครับ ชื่อภาษาถิ่นนะครับนะ ในภาษาสามจังหวัดนะครับภาษามาลายูนะครับจะเรียกว่า บัว โกโม อาบูนะครับโกโมอาบูก็คือ อ่าลูกขนมชนิดนี้นะครับนะ ที่ปั้นเป็นกลมๆแล้วก็มีผงแป้งนะครับนะ เหมือนกับข้าวคั่วแป้งข้าวคั่วนะข้าวคั่วข้าวคั่วที่ก็บดละเอียดมากๆนะครับนะ ไม่รู้ว่าภาษากลางเขาเรียกว่าอะไรนะครับนะ นี่ เป็นมะพร้าวนะครับมะพร้าว ที่ปั้นคั่วอ่าเขาเรียกว่าเคี่ยวให้มัน จับเป็นก้อนได้นะครับมะพร้าว ก็จะเป็นมะพร้าวขูดนะครับนะ อืมมันเป็นขนมโบราณชนิดหนึ่งนะครับแต่ผมภาษากลางผมไม่รู้จักจริงๆว่าเขาเรียกว่าอะไรนะครับนะ
ถ้าลุงแก้มันก็บดดีมาก
ลอโมอาบู นะครับ ดูปากลุงพาหลงนะครับนะ โกโมอาบูก็คือขนม ชนิดนี้นั่นเองนะครับดูว่า กับขนมต้ม ขนมอะไรนะ ไม่รู้ว่า จะเป็นชนิดเดียวกันหรือเปล่านะครับนะขนมที่ว่า ถ้าผมพูดผิดผมขอโทษขอโทษด้วยนะครับนะ อาจจะเป็นชนิดเดียวกันหรือว่ายังไง ของอะไรอ่าพระพิฆเนศ ที่ว่ากินอยู่นะตอนเด็กๆเนี่ยคือขนมที่ชื่นชอบหรือว่า เป็นชนิดเดียวกันหรือเปล่านะครับเขาเรียกกันนะครับที่จริงมันจะลูกใหญ่กว่านี้นะครับแต่เขาทำแบบน่ารักน่ารักนะครับนะก็เลยเป็นลูกเล็กๆนะครับที่จริงลูกของ ก็ประมาณ นะลูกใหญ่นะครับลูกเขาเขาเกือบกำมือนะครับนะ ลูกเขานะ นี่ขนมชิ้นนี้ก็โกโมอาบูนะครับนะก็คือขนมชิ้นดีนั่นเองแต่เป็นมะพร้าวนะครับมะพร้าวทั้งหมดเลยครับแต่ครอบนอกก็จะเป็นข้าวคั่วบดละเอียดนะครับ ก็เคล้าไม่ให้มันติดกันนะครับ แต่อร่อยมากๆหอมหวานมันนะครับนะ อืมอร่อย โอเคนะครับคลิปก็ยาวขึ้นไปแล้วก็อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามลุงพาหลงแล้วก็คอมเมนต์มาเพื่อว่าใครรู้จักขนมชนิดนี้นะครับนะ โกโมอาบูหรือว่า ภาษาทางบ้านทุกคนเรียกว่าอะไรนะครับ โอเคลุงพาหลงข้อขอจบคลิปนี้เพียงเท่านี้ สวัสดีครับ